ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ก็อันนี้เป็นเฟซอีกหนึ่ง Facebook อีกหนึ่งช่องทางการติดต่อซื้อขายเหรียญนะครับ ก็ Facebook อันนี้จะเป็น Facebook ที่ผมจะมาเน้นขายเหรียญมากกว่านะครับ แล้วก็มาปั้นเฟซใหม่ด้วยนะครับ หลักๆแล้วช่องทางที่ผมรับซื้อเหรียญก็จะเป็นทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel แล้วก็ทางเพจนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำเล็กน้อยแล้วกันนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นเพจหลักนะครับ เพจ Saranrom Coin FC นะครับ ผู้ติดตามตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณแสนต้นๆนะครับ แล้วก็จะมีอีกเพจหนึ่งเป็นเพจสำรองนะครับ <coughs> เพจสำรองอีกเพจหนึ่งก็คือเพจดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับ อันนี้เป็นเพจ 2 เพจนะครับ เพจหลักแล้วก็เพจสำรองนะครับ แล้วก็ Facebook อันเนี้ยผมจะมาเน้นขายเหรียญนะครับ จะขายเหรียญตามกลุ่ม ลงขายเหรียญตามกลุ่มซื้อขายต่างๆนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าจะ work ไหมนะครับอันนี้ก็มีลงขายตามกลุ่มต่างๆนะครับ ใครจะซื้อจะขายก็สามารถทักทายได้นะครับ เดี๋ยวแนะนำเหรียญที่รับซื้อสักเล็กน้อยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ให้ดูเหรียญแบบที่หายากนะครับ ดูเหรียญนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ1บาทหลังวัดนะครับ เหรียญ1บาทหลังวัดปีพศ 2525 1บาทหลังวัดนะครับ 2525 บล็อกพระเศียรเล็กนะครับรับซื้อบล็อกพระเศียรเล็กนะครับเหรียญละ 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับอันนี้เป็นบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ1บาทหลังวัดบล็อกปกติยังไม่ได้รับนะครับ อันนี้หลาย ๆ ท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ1บาทครุฑนะครับ เหรียญ1บาทครุฑปีพศ 2517แบบปกติทั่วไปรับซื้อเหรียญละไม่เกิน 20 นะครับ 20 บาท แล้วก็เน้นรับซื้อครั้งละเยอะๆนะครับ แต่ถ้าใครมีเหรียญ1บาทครุฑแบบนี้ก็รับซื้อเหมือนกันนะครับแบบนี้เล่นกันหลักพันนะครับ อันนี้มารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ <coughs> เป็นคลิปเปิดตัวแล้วกันนะครับ <laughs> นี่เป็น1บาทครุฑแบบนี้นะครับ ใครมีแบบนี้อยากจะขายทักได้นะครับแล้วก็เหรียญ1บาทที่พบเจอกันบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ผมเน้นรับซื้อเหมือนกันก็คือเหรียญ1บาทในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เหรียญ1บาทที่ส่งมาขายนะครับดูเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญ1บาทปี 42 ใครมีเหรียญ1บาทปี 42 พระเศียรตรงแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500 บาทนะครับ 2542 นะครับ พระเศียรตรงแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่500 บาท แล้วก็ปี 62 นะครับ ถ้าเป็นปี 62 เนี่ยจะซื้อแพงกว่าปีอื่นๆนะครับ ปี 62 นี่ผมซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ700นะครับ ถ้าเป็นปี 62 พระเศียรตรงแบบนี้นะครับนี่ปี 62 นะครับ แล้วก็ถ้าปีอื่นๆก็มีนะครับเหมือนปีอื่นๆที่พบเจอบ่อยก็ปี 63 ปี 63 ก็ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500นะครับ ปี 63 ปี56ก็ซื้อนะครับสามารถพบเจอได้ในทุกปีพศนะครับ นี้ถ้าเป็นพระเศียรตรงซื้อเริ่มต้นที่500บาทนะครับแล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครมีแบบนี้ก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับเหรียญ5บาท แบบบางแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ติดต่อผมมาได้เลยนะครับรับซื้อนะครับแบบนี้ โอเคนะครับก็มารีวิวบางส่วนละกันนะครับ เป็น Facebook เฟซจริงนะครับมีตัวตนสำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่มั่นใจก็ลองติดตามดูก่อนนะครับมีของมีเหรียญจริงมีเครดิตนะครับก็ลองตรวจสอบดูได้นะครับลูกค้าใหม่ไม่ต้องกลัวนะครับ จะโอนเงินแล้วได้รับของแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ส่งมาขายก็ไม่ต้องกังวลนะครับส่งมาขายได้เงินทุกคนนะครับรับซื้อจริงติดต่อได้นะครับทั้งซื้อทั้งขายก็ฝาก Facebook เฟซนี้ไว้ด้วยนะครับลงทะเบียนเมตาเรียบร้อยนะครับจ่ายรายเดือนด้วยนะครับเฟซนี้ไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนนะครับ